ขบวนเสด็จพระบรมราชสรีรังคาร ภาพขบวนม้าแห่ตามเสด็จพระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า บนถนนพระราชดำเนินในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่บ่งบอกถึงความเคารพรักและเทิดทูนต่อพระองค์ ภายในพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ใต้ฐานพระพุทธอังคีรสมีการบรรจุพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรังคารของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์หกพระองค์ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระศรีสุลาลัย และสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเสด็จสวรรคต พระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ก็ได้รับการบรรจุไว้ที่ฐานพระพุทธรูปบัลลังก์หินอ่อนพระพุทธอังคีรส
เช่นเดียวกับพระบรมราชสรีรังคารของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ในการพระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ก็ได้ถูกอัญเชิญมาบรรจุไว้ที่ฐานพุทธบัลลังก์หินอ่อน พระพุทธอังคีรสนี้เช่นกัน